เราจะหั่นครึ่งแบบนี้นะครับผม
ตอนนี้เวลา8โมง40นาทีมาดูกันว่าเพื่อนเราจะมากันกี่โมงนะครับผม ตัดไปตอนเพื่อนมากันเลยนะทุกคนนะ
ตอนนี้เวลา9โมง5นาที
นะครับ เพื่อนเรามาแล้วคนหนึ่ง นี่ ตอนนี้9โมง7นาทีเพื่อนเรามาอีกคนแล้วมาติดติดกันเลยนะครับผม นายตีเม่นะ มาตอนนี้พวกเรามารวมตัวกันแล้วนะ เราจะพากันไปดูตู้เย็นว่าข้างในมีของอะไรบ้างครับ ไปดูกันเลยครับ
ไป นะครับมีมะเขือเทศนะครับ นี่ มะเขือเทศ แครอทมีแล้วนะครับแล้วก็หอมหัวใหญ่ อ๋อได้ครับ โอเคมะเขือเทศใช้ได้อยู่ ตอนนี้เรามีสามอย่างแล้ว
ตอนนี้เรามี อะไรบ้างคุณเติ้ล
ตอนนี้มีหอมหัวใหญ่นะครับหนึ่งแล้วก็มีแครอทแล้วก็มะเขือเทศ
แล้วเราต้องซื้ออะไรบ้าง
เดี๋ยวต้องไปซื้อมีไข่มีหมูสับแล้วก็เป็นฮอทดอกแล้วก็ซอสมะเขือเทศครับ เดี๋ยวไปดูกัน
ไปตลาดกันเลยไหม
ไปตลาดเดี๋ยวไปซื้อที่ตลาดไป
อยู่ที่ไหนเติ้ล
ตอนนี้อยู่โลตัสนะครับ เรามาถึงโลตัสเดี๋ยวเรามาดูของที่โลตัสกันนะ
เราไปซื้อของข้างในกัน
ไปซื้อกันเลยมา
ไปตอนนี้เรามาซอสมะเขือเทศนะครับนี่ครับซอสมะเขือเทศนี่ได้แล้วโรหมูสับนะครับต่อไปหมูสับมา เอาประมาณ
เราจะประมาณครึ่งโลนะ
ประมาณครึ่งโลเท่าไหร่ ไปอันหนึ่งต่อ โอเคครับ ตอนนี้เราได้ไข่แล้วครับผม เราไปห้องครัวกันเลยปะ
นี่นะคะเราไปอยู่ในห้องครัวนะคะ ตอนนี้คือวัตถุดิบเราครบแล้วแล้วว่าจะมาเตรียมวัตถุดิบกัน
ใช่ครับ เดี๋ยวไปดูกันไป
ค่ะเราจะมาหั่นผักนะคะ ผักเราต้องหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่หั่นเสร็จเลย
ต่อไปจะมาหั่นฮอทดอกกันนะครับผม ไปดูกันว่าหั่นยังไง
เราจะหั่นครึ่งแบบนี้นะครับผม
ไปมาใส่หมูผัดก่อนนะครับ มา ปึ๊บ เดี๋ยวต่อไปใส่แครอทผัดก่อน ต่อไปใส่ฮอทดอกนะครับ เนี่ย
เป็นการปรุงรสเลยนะฮะ
เดี๋ยวต่อไปใส่ซอสมะเขือเทศก่อนนะครับ ไป
เยอะ เราจะใส่ประมาณนี้นะครับ เพื่อเพิ่มความหวานแล้วก็รสชาติ
ว่าต้องหมด น้อยไป
ซอสหอย ประมาณนี้นะครับผม นี่ปลาเขียวอันนี้นะ
เดี๋ยวต่อไปเราจะมาตักไปดูตอนเราตอกไข่เสร็จกันนะครับ ไป มึง
เราจะใส่ไส้แล้วครับผม
โอ้ย อย่างเยอะอันเนี้ย มึงจะ
ใส่ให้หมดเลย
โอ้โห ห่อยังไงอ่ะ ไอคิวให้แม่ห่อเถอะ
ไม่เป็นไรกูเอง
เออ เอาข้างขึ้น
ในคลิปต้องเห็นมันห่อ
เออเพื่อน
โอ้โห ตายแล้ว
นี่นะครับ เราจะเทประมาณนี้ พริก บึ๊บ นี่
โอ้ย
ให้แม่ชิมนะครับผม แล้วติชมด้วยนะว่ารสชาติเป็นไง เป็นไงครับ
อร่อยค่ะ
แม่ว่ายังไง
พอดี
นี่จะให้น้องสาวผมชิมนะครับผม ติชมด้วยนะว่ารสชาติเป็นไง หวานไหมหรือว่ายังไง อร่อยไหม โอเค ขอบคุณครับ
โอเคนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ก็วันนี้ขอบคุณสถานที่แม่มากๆ ที่ให้ผมยืมมาใช้ทำครัว
สำหรับคลิปหน้านะคะ พวกเราจะทำเมนูอะไรอีกนะคะ รอติดตามนะคะ
บ๊ายบาย
เอามามึงเอาขึ้นมา
เราจะหั่นครึ่งแบบนี้นะครับผม
อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาตักไปดูตอนเราตอกไข่เสร็จกันนะครับ ไป มึง
เอามา มึงเอาขึ้นมา กูเอง
เอาใหม่ดิ คืออะไร คืออะไร เอาใหม่ เอาใหม่ดิ เสียงอะไรทุกบ้านปังปังปังอ่ะ